ผึ้งฝรั่งเศส อุ้ย <laughs> อุ้ย โอ้โหย หมูมิมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ไอจะพาทุกคนไปหาเห็ดนะคะ แต่บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ไอไปเยี่ยมป่าที่ไอเคยได้ นานแล้วแหละ ตอนเดือนสิงหาปีที่แล้วนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ บรรยากาศดีนะ แต่ว่าตอนเช้าน่ะก็ฝนตกจ้ะ อืม ไปรุ่นเนาะว่ามื้อนี้นะสิได้เฮ็ดเมื่ออยู่บ่ วอลโว่ในรถสวีเดน อันนี้คือชนบทฝรั่งเศสนะคะ เขตห้าสิบหกจ้ะ อาอยู่ใกล้ๆแวนนะคะ นะคะ ป่านี้เป็นป่าที่ไอได้เห็ดหลายๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ไอไม่รู้ว่า วันนี้จะมีเห็ดไหม ไปค่ะ ป่าต่างประเทศมันสิบ่เป็นตาย้านเด้อพี่น้องเด้อ คือเห็น มันจะเป็นแบบว่ากึ่งคนเดินเล่นน้ำเนาะ วันนี้ไอเอาไม้ กันสั่นรุ่นใหม่ที่ไอเพิ่งซื้อเอามาใส่ด้วยจ้ะ อาจจะ ใส่ยังบ่เป็นปานใดเนาะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ตะกร้านำโชคนะคะ เอามีดมาจาก ประเทศไทยค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้อาซิมานอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าป่านี่นะ ถ้าเห็ดออกนะ คนสิหลายแฮงเป็นป่าที่คนเยอะมาก มาลุ้นว่าไอซิได้เห็ดบ่ ดินยังชุ่มๆอยู่เลย อาจจะยังไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่า แดดยังบ่พอ ไอคิดว่านะ แต่ก็ไม่แน่นะ เนาะ ไปกันเลยค่ะ ไปตรงที่มันเคยออกเนาะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เป็นกุ้งเนี่ย อะไรวะ อุ้ย นี่ นี่ไงทุกคน เอาเอาเอา เห็ดดินพี่น้อง เอาเป็นขวัญตะกร้าก่อน หอมหอมเอาเอา เอาไว้ก่อนเนาะ มีอีกไหม นี่นี่นี่ป้าป้า เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ ตะไคร้เดี๋ยว เห็ดตะไคร้ โอ๊ยโอ๊ยโบเลตโบเลตป้า ป้าโบเลต
Bolette?
Yeah no you see that
Yeah, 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 yeah.
พี่น้องเห็ดผึ้ง มานี่มานี่เห็ดตะไคร้นะคะ เห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เก็บไปก่อนนะวันแรก แหกมัน เกือบได้มานี่มานี่มานี่ เกือบแก โอ้ยเห็ด เห็ดผึ้งหวานโบเล็ตโบเล็ต อืม อุ้ย บดเอาถุงมือมาบด โอ้ย
Big, huh?
เกือบแก่ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน นะคะ <laughs> ทาก อู้ this one is not so bad นะคะ
Mm.
นี่ เฮ้ย เกือบเกือบเว้ยเว้ย นี่ นี่ค่ะทุกคน มาแล้ว นะคะ เดินไวหลายกะสิบ่พ่อ เพราะว่าเห็ดกับใบตองนี่ ที่สีเดียวกันเลย อืม ต้องค่อยๆเดิน ดีแต่ว่าวันนี้คนไม่ค่อยหลายจ้ะ ไปค่ะ ที่นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าออกมาเดินสาธารณะนี่คนจะไม่ใส่แมสนะคะ แต่ว่าในช่วงในที่ที่ มีคนเยอะๆเอ่อเป็นช็อปอย่างเงี้ยมันต้องใส่แมสเนาะ ไปค่ะ
Look at that big tree.
นะ
Mm.
ห้าร้อยปีแน่เลย ตรงนี้อ่ะปีที่แล้วเนี่ย ไอได้เยอะมากเลยนะ แต่ปีนี้ไอเห็นเขาจะเขี่ยแล้วนี่ นี่ นี่ หรือว่าจะเป็น สัตว์หรือเปล่านะนี่ เห็ดขี้กระเดือน เห็ดขี้กระเดือนเนี่ยเป็นเห็ดสองดาวนะคะ แต่ไอก็ไม่เอาหรอกไป มันก็ทยอยออกแล้วแหละ แต่ยังไม่เยอะ เสียวถากมากเลยเนี่ย แย่งกับถากจ้ะวันนี้นะ แบ่งกันเนาะ ฝนแรกจะอร่อยมากเลยนะ เห็ดนี่ก็
But it's a good one.
You can eat but not so yummy.
Yeah, I can imagine leave it.
No, no. เห็ดขี้กระเดือนสองดาวประเทศ
Not dangerous.
No, no, no. สวยนะสวยเนาะ อืมเลยดีคือ <laughs> เทนสาม ยี่สิบครั้ง
Baby chanterelle.
กลัว เห็ดมันปู Only ไปค่ะ ขี้กระเดือนหลายหลายเลย น่าอร่อยนะ ขี้กระเดือนเห็นปะ มันจะมีถุงเท้าด้วยจ้ะเนี่ย ถุงเท้าโป่งๆแบบนี้นะคะ กินได้นะคะ ในหนังสือที่ไอเรียนเนาะในตำราที่ไอเรียน แต่ไม่มั่นใจก็ ไม่ต้องกินนะคะ ตรงนี้นะคะ ปีที่แล้วเห็ดเบื่อก็หลายได้ ปีนี้เริ่มออกแล้วจะเห็ดเบื่อ นี่กินนี่ตายเลยได้เห็ดตัวนี้นะคะ นี่เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อตัวนี้กินแล้วตายเลยเฮีย
Dangerous?
immediately barbecue ค่ะ นี่ ค่ะเห็ดละโงกด้วยนี่
My God. Don't even come too close because it can be
เนี่ย นี่ ไม่ใช่บอกจะมาไก่นะ
bad. Mm.
I just want to show you นี่เห็ดนี่กินแล้วตายเลยนี่ เห็ดละงากบ้านเฮาเห็นบ่ มีถุงเท้านะคะ นี่ค่ะ เห็ดละงากนะคะ เนี่ย นี่จ้ะมันจะเป็นคล้ายๆกับเห็ดละงากบ้านเฮาเลยมาออกมาจากไข่อย่างนี้นะคะ
Mm.
นี่ไอมีหนังสืออยู่ ห้ามเก็บเด็ดขาดนะคะ
Is it
ไอซีบอกว่าคนที่หัดเก็บเห็ดใหม่ๆนะ ถ้าเลี่ยงเห็ดสีขาวได้นะเลี่ยงไปเลยจ้ะ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเห็ดสีขาวเนี่ย เห็ดเบื่อสีหลาย แล้วก็เห็ดเบื่อเกิดจากเห็ดสีขาวกับสีหลายเลี่ยงได้เลี่ยงเลยจ้ะเห็ดสีขาวเนี่ย
Is it amanite?
Yeah, something, yeah, amanite. Yeah.
Amanite, okay.
สรุปป่านี่ก็ยังเห็ดยังบ่ออกนะคะเนาะป่านี่ป่าเกาลัดที่ไอเก็บตลอดนะคะ เดี๋ยวไอซิไปเบิ่งเห็ดอยู่ข้ามแคมป์เมื่อวานไอเห็นกำลังใหญ่ขึ้นมาเนาะเพื่อได้แกงสรุปแล้ววันนี้ไอก็ได้ ไอโชว์เกนจ้ะ <laughs> นี่ นี่ก็ถือว่าเป็นเห็ดผึ้งนะพี่น้องนะ สองดอกก็ยังไม่แก่มากแล้วอันนี้เราก็ออกไปแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเห็ดตะไคร้ที่ บ่ถึกแดด เห็ดนาแลนะคะ แล้วก็ได้เห็ด ตะไคร้ green russula นะคะ แล้วก็chanterelle ค่ะ นะคะ เดี๋ยว I will take you to not far from the home นะบ้านเนาะ we see yesterday นะคะ โอ้ย นี่ไง have the food <laughs> โอเค ไปค่ะ เห็ดนาแลจ้ะ ก็
What is that mushroom?
This is russula นาแล russula <laughs> นี่ก็เอาหมดก่อนนะคะ เห็ดมันสิออกอยู่ได้พี่น้อง แต่มัน ยังบ่มีได้
Who can see a mushroom of that size in the middle of the leaves?
<laughs> ไม่ใช่บอกว่า
<laughs> Impossible.
ผู้ใดสิพอดัดมันน้อย เอาหมดได้จ้ามื้อนี้นะ เก็บ เก็บเอาหมดทุกอย่างนะคะ แบ่งกันกับทากนะคะ สภาพก็เย็นมากแล้วแหละ หน้าแรกนี่มีทั้งตัวกินได้กินบ่ได้เลยจ้ะเด้อ ไปเรียนเบิ่งในหนังสือเอา เป็นแนวใดเนาะ มีดเข่าขนาดเลยที่ไปลักเอามาจากประเทศไทย ค่ะ <laughs> Not bad ตัดออกก่อนนะ เห็ดตะไคร้ หอมหอม เอาไปเฮ็ดป่น ไปค่ะ You see more? For surviving นะคะ มันต้องกินอะไรเพื่อเพิ่มพลังงาน
Too early, these apples are not uh, mature yet.
But I am Thai.
Brush your nose, the middle of your nose, you have something.
Yeah.
Yes, finish.
สมขนาด ต้องกินใส่พริกเกลือ อร่อย
Ah. Nobody can eat something <laughs> like this.
จริง
Yeah.
เออล่ะ นี่ค่ะ กำลัง นี่ โอ้โห มันปู มันปู อือหือ เปราะมาก แตกกระจายนะคะ โอ้ เอา นี่ค่ะทุกคน ไอก็ออกมาจากป่าแล้วเนาะไอมาเบิ่งเห็ดที่ไอเห็นไว้เมื่อวานนี้เนาะ มาดูมาดู ใหญ่ขึ้นหรือยัง ว้าว นี่ไงป้า อุ้ย
Oh!
อุ้ย
Ay, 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 ay.
ใหญ่ขึ้นแล้วนี่ค่ะทุกคน
Yeah.
ทุกคน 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 ว้าว เห็ดหวาน เห็ดผึ้งหวานนะคะ นี่ อันนี้เป็นข้างๆแคมป์ไอเลยนะจ๊ะนี่ นี่ค่ะทุกคน อุ้ย sorry
Coming fast, huh?
yeah โอ้ย เมื่อวานยังดอกเล็กๆเลยนะคะ อันนี้ใหญ่ขึ้นมาก ผึ้งหวานฝรั่งเศสออกแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ หกดอกนะคะ ผึ้งฝรั่งเศส อุ้ย <laughs> นี่นะคะ <laughs> ดู โอ้โหวันเดียวเองนะเนี่ย แรกๆว่าสิมาเบิ่งมื้ออื่นแต่ตรงนี้นะคนมาหาเห็ดดูอันนี้มันหลุดออกมาจ้ะ ไอ้ก็เลยต้องมานี่ <laughs> โอ้ยมองวันไปถึกแล้วยามันฟอดิมันเป็น ข้างถนนเลยเด้อพี่น้องเนี่ยเป็นถนนมานะคะ แต่ตรงเนี้ยเป็นตรงที่ออกประจำมา วันนี้หัวแตกแล้วอะ เก็บไว้ อุ้ย อันนี้ก็แตกแล้ว แตกแล้ว อันนี้มาดูเนี่ย อุ้ยนี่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  วัดเด็ดมัน อุ้ย โอ้โหย หมูมิมาก <laughs> Very cute อันนี้ยังน้อยอยู่เลย สองดอก นี่นะคะ ทุกคนได้จะถมไว้นะคะ ถมไว้เดี๋ยว พรุ่งนี้ไม่ใช่ดิเดี๋ยว in today นะปาเนาะ ไอ้สิมาเบิ่งใหม่นะคะ นี่พี่น้องบาทนี้ มาแล้วจ้า นะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเดี๋ยวจะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไป วันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า เดี๋ยวไอซิกองไว้จ้ะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้มันนะคะ <laughs> นี่เดี๋ยวอีกสองวัน สองวันเนาะปะเนาะ today อะ
Mhm.
coming back นี่ค่ะ นี่ ไม่ได้นะ belong to me นะ ไปค่ะ บ๊ายบาย ใหญ่ไวมากเลย บ๊ายบาย